ชาวเน็ตงง อาร์ตโดนแบนแต่ทำไมงานเยอะคะอาร์ต พศุตม์มีเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับหนุ่มอาร์ตนั้นเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มีจุดยืนชัดเจนมาโดยตลอด มักจะโดนดราม่าอยู่หลายครั้งค่ะ เรื่องล่าสุดก็คือมีกลุ่มนักเรียนนำแคมเปญ1 ธันวาบอกลาเครื่องแบบ เพราะเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ประมาณว่า ใครไม่ใส่ขอรับบริจาคเองจะเอาไปให้เด็กบนดอยค่ะซึ่งงานนี้ก็เกิดการโต้เถียงมากมาย เพราะมีหลายคนที่ได้ไปทำงานบนดอยออกมาแย้งว่า เด็กบนดอยไม่ได้ต้องการเครื่องแบบ แต่สิ่งที่ต้องการคือคุณครู รวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนมากกว่า ซึ่งจากการโต้เถียงกันไปมานี้ทำให้หลายคนนั้นแบนหนุ่มอาร์ตค่ะ แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์อัปเดตผลงานใหม่ในแคปชั่นว่า ปีหน้าละครต้นปี ละครเปิด 2 เรื่อง บทเดือดมากไม่บู๊นะ ต้องรอดู เรื่องนี้ขอฟิตแบบบางๆ ชัดๆ แฮชแท็กเริ่มนับหนึ่งใหม่ งานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันสนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็มีแฟนคลับหลากหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าโดนแบนแต่ทำไมงานเยอะจังครับ หนุ่มอาร์ตเองก็เข้ามาตอบกลับว่านั่นสิครับ ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์เสริมว่าเป็นกำลังใจให้นะครับลูกพี่ งานเยอะกว่าดาราที่โดนสนับสนุนอีกแม่เรียกได้ว่าก็คงอยู่ที่พิจารณญาณส่วนตัวของแต่ละบุคคลเท่านั้นล่ะค่ะ